อ่าพบกับช่องชาบูชาแนลนะครับเอ็ดเฟือเสาแล้วบ่
เสา เสาวะมาถ่ายคลิปอยู่
มาเนี่ยเสาแล้ว
อืมอืม
มันมืดค่ำๆนะครับ
เออ
ยันตอนดึกเกิน
มามือเลยเลย
มาเมื่อคืนวานนี่เด้
ฮะ
มาเมื่อคืนวานนี่
ข้าวแดงวะ
ยังเดี๋ยว
ไม่เคยข้าวแดง
จะ ได้ฝืน
ฮะ มันจะร้อนไม่เปิดจริงๆนะ
จักเดี๋ยว
รู้จัก
อืม มีย่านงูแล้วนี่นะเฮ็ดถอนกลางคืนนี่นะ
งูมาแต่คนมันแต้มเลย
หืม
ยานมันนะเป๋
นั่นบ่
งูมันตัวน้อยๆมันก็ย่านมันนะเบิร์
อืม
แห้งเอจะคือไม่แห้งงูมันมาอยู่
นั่นบ่อ้าวไป ขยันมากนะเอฟ
เวลาทีนี้ซ้ำ
ซี นะครับ เพราะว่าเออ
นี่นะมันติดคิวเนาะ
ต้องถอนตอนกลางคืนนะครับ
ต่อเนื่องนี่ก็เย็นมันหอนเนาะ
กลางวันมันร้อนนะฮะต้องถอนตอนกลางคืนอ่า
งั้นเผื่อเราค่อยขี้ค้าน
<laughs>
เย็นกันนอนเย็น
กลางวันก็นอนอยู่วันนะถอนไปแล้วอันนี้คือ อะไรเนี่ย ท่ออะไรเนี่ย ในป่านะ เอฟ ซี นะครับสวนอ้อยสวนอะไร
มา เอากัน
เสาแล้ววันนี้นะ
เจ้าแล้วอยู่ไปมาหอยพวกเรา
อืมไอเอาให้มาหอย หอบมา
มันเหยียบเขียวเนี่ย
เจียวให้ไม่เจ็บไป ไหนไหน เกษตรกรตัวจริงนะครับ มืดนะ ไฟสอง
คักเนาะ
ไปเลย กลางคืนมา
มีมางานผู้ไทยนะมีมาถ่ายคลิป
งานผู้ไทยเบิกเลย
เอ้างานผู้ไทยมีมาถ่ายคลิป
จักรยาน
ยายล้อมไม่ได้บวช มาถ่ายอ้าววันกระดงกระโดนะ
โอ้ยอันมาอยู่ มาอยู่นั่นน่ะ
ไม่ได้มา
มืดนะ เอฟ ซี
โอ้ยในพวงมาลัย ชื่
เอาไปกันเลยต่อวันนี้
เศร้า
เศร้าบ่เศร้าเบื่อกินข้าว
เบิดมือเหรอ
เบิดมื้อแล้วบ่ นี่ฮะ เอฟ ซีพี่เขาก็เลิกแล้ว
เบิดมือนอนเว้นเบิดมือ
ทำกลางคืนนะ อ่าตอนกลางคืนนะเนี่ย
โอ้โคโดมันจะ
หึ
โคดกเลยเนาะ
โคดก
อืม
เด็ดเหรอวะ
เดือดแล้วแล้ว
ดูสิ นี่นะครับพริกนะครับมาเก็บได้เลยเนี่ย ล้าง
ไม่ใช่คือเสบียง
ตะเบียงเลย
ใช่ไหมสอบสวนยิงหนู
อืมนี่หนูก็เลย
ตอนนี้เลยลงมาส่งมือกูแล้ว
บ่ เพื่อลงมานะ
ไปถ่ายคลิปกับยิงหนูเลยเอ๊ะนายพรานไปแล้วปะ
อืม เหมือนมากนะฮะ
เออฮะ
ฮ้อนว่ะ ไหนนะ ผมก็มาพา เอฟ ซี มาดูนะครับนี่ที่ไร่นี้นะฮะตอนกลางคืน เอามากล้วยอย่างดีเลยนะฮะ
นี่คือเรื่อง
วันนี้มะละกอ มะละกอยังไม่ออกดอกนะนะเนี่ย อันนี้ต้นขนุน นี่ต้นอ้อยเนาะ ดาวเนาะนะ เอฟ ซี จะเห็นดาว มืดมืด สวย ทางเข้ามานะเนี่ยนะครับผมเข้ามามืดจัด ผมปิดแล้วมืดยิ่งมืดเนาะ พี่เขาไปไหนแล้วนะ เอฟ ซี เปิดเพลงบ่